สวัสดีทุกคนค่ะซันนี่ เกวลินค่ะ
紧紧拥抱着，后来迷失的我们，好好。
ตั้งแต่เกิดค่ะจำได้ว่าคุณพ่อค่ะคุณพ่อบอกว่าตั้งแต่เกิด ที่หนูแบบสามารถหยิบจับของได้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะหยิบแล้วก็เอามาเป็นไมค์ทุกครั้งแล้วแบบคุณพ่อชอบเปิด คอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดธงชัย แล้วก็ชอบเปิดเพลงพี่เบิร์ดธงชัยหนูก็จะแบบอยู่อย่างเงี้ย ตลอดค่ะหนูว่าตั้งแต่เกิดแล้วค่ะชอบร้องเพลง ใช่ค่ะเป็นพี่เบิร์ดธงชัยตอนนั้นคือไม่ได้คิดว่าตัวเองอยากเป็นนักร้องในอนาคตนะคะตอนเด็กๆอะค่ะ ที่อยากเป็นนักร้องจริงๆจังๆเลยเป็นเพราะว่าเราเหมือนได้ไปยืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆแล้วก็เห็นผู้คนมากมายที่แบบกรี๊ดให้กับคนที่ชื่นชอบหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่า อยากเดินสายนี้จริงๆคือรู้สึก อยู่แบบนั้นแล้วมันหนูว่าหนูคงมีความสุขมากๆค่ะ ก็เลยตอนนั้นเลยตกลงว่า จะเป็นนักร้องที่ดีคนหนึ่งให้ได้ ก็กิจกรรมร้องเพลงนี่แหละค่ะหนูเป็นเด็กซนนะคะก็คือชอบร้องเพลงชอบเต้นชอบกีฬาอย่างเงี้ยค่ะแบบกีฬาสีก็จะเป็นทีมเชียร์ที่เสียงดังที่สุด แล้วก็แบบเป็นมือกลอง หรือไม่ก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนนักกีฬาว่ายน้ำนักกีฬาเทควันโด หรือไม่ก็แบบเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือชอบ ทำกิจกรรม มากๆตอนเด็กๆค่ะ สายวิชาการก็ได้อยู่ค่ะก็คือเป็นตัวแทนไปแข่งประกวด ผู้สุนทรพจน์ภาษาจีนก็มีค่ะผู้สุนทรพจน์ไทยก็มีค่ะเขียนกลก็มีค่ะตอนนั้นคือกำลังเฟ้นหาความสามารถของตัวเองอยู่ก็เลยทำทุกอย่างที่สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวป๊อปค่ะแนวป๊อป คือจริงๆหนูว่าหนูเกิดในครอบครัวที่ มีการ support ที่ดีให้กับลูกของตัวเองอะค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูก็คือขอให้หนูรักและชอบเขาก็จะผลักดันเต็มที่ขอแค่ไม่ไปทำร้ายคนอื่น เป็นคนดีของสังคมเขาก็โอเคละก็เลยเหมือนตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าหนูจะทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็จะ support ตลอดสนับสนุนตลอด ช่วงวัยเด็กอยากเป็น นักเทรดหุ้นนะคะตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นหนูชอบคณิตศาสตร์มากตอนเด็กๆแล้วก็อย่างที่สองที่อยากทำก็คือเป็นไกด์พาทัวร์พาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อให้หนูเรียนภาษาจีนตั้งแต่เด็กค่ะเพราะว่าเหมือนคุณพ่อคิดว่าในอนาคตภาษาจีนจะใช้ได้ทั่วโลก ชีวิตวัยเด็กเหรอคะ อามวยนี่ค่ะ อาหมวยอาหมวยค่ะ ตอนเด็กๆ ชอบไว้ผมทรงบ๊อบคุณแม่จะเป็นคนตัดให้ตลอด จะเหมือนอาหมวย ตอนนั้นก็คือชอบทำกิจกรรมของโรงเรียนนี่แหละค่ะ แล้วเหมือนครูที่สอนภาษาจีนนะคะเขาบอกว่ามี รายการแบบนี้นะ อยากจะลองไปประกวดดูไหม ตอนนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่า ลองดูก็ได้ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากลองทั้งหมดก็เลยเริ่มจากตรงนั้นนะคะ เป็นครูที่สอนภาษาจีนพาหนูไปแข่งร้องเพลงฮกเกี้ยน ที่ประเทศไทยก่อน แล้วจากนั้นก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่เมืองจีนค่ะ โอ้โหเด็กมากตอนนั้น หนูไม่มีความกดดันค่ะตอนนั้น คือหนูตื่นเต้นมากกว่าค่ะ ตอนที่ได้เป็นตัวแทนไทยไปแข่ง ตอนนั้นยังไม่มีความกดดันค่ะ ก็สนุกสนุก ไปกับมันอยู่ ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ไปทำงานที่นู่น แล้วก็ได้เดบิวต์ที่นู่นเหมือนกันค่ะ คือตอนแรกคือมีโอกาสมีผู้จัดการชักชวนหนูไปที่ไทเปก่อน เหมือนไปร่วมงานกับเขา แต่คือเหมือนตอนนั้นพอได้ร่วมงานไปก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อย match กันค่ะ ตอนนั้น ก็คือรู้สึกว่าเราได้ไปที่นู่นแล้ว แล้วอยู่ๆแบบอยู่ไปปีนึงก็กลับมาเลย รู้สึก เราไม่ได้ถืออะไรกลับมาค่ะ ก็เลยบอกกับตัวเองว่างั้นขอแบบลองอยู่อีกสักปีสองปีละกันเผื่อแบบ จะมีอะไรที่ดีขึ้น ตอนนั้นก็เลยเริ่มไปแข่งรายการร้องเพลง เพราะว่าโรงเรียนที่หนูเรียนอยู่ตอนนั้นนะคะ มันเป็นโรงเรียนผลิตศิลปิน จะมีเอเจนซี่ มีโมเดล มีบริษัทโมเดล มีบริษัทถ่ายละครอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะ มาดูตัวเด็กคนไหนที่แบบเหมาะกับตัวละครนี้หรือว่าเหมาะกับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เลยมีโอกาสได้ไปเล่นละคร ถึงได้เดบิวต์เหมือนตอนนั้นรู้สึกว่าโอเค มีโอกาสได้ ขึ้นเวที มีโอกาสได้ร้องเพลงก็ไปค่ะ ไม่คิดอะไรเลย สู้สู้เต็มที่อย่างเดียวตอนนั้น แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองไปรายการนี้จะมีผู้คนที่ชื่นชอบหนูมากขนาดนี้ ขอบคุณรายการค่ะ Producer 101 ส่วนแรกหนูว่าน่าจะเป็นเสียงร้องของหนูค่ะ อย่างที่สองหนูว่าอาจจะเป็นนิสัยของหนูด้วยค่ะ นิสัยของหนูจะค่อนข้าง โบบานิดนึง โกโก้นิดนึง ไม่ซีเรียส ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูธรรมชาติค่ะ <laughs> อันนี้พูด <laughs> คือตอนนั้นที่หนูคิดไว้อะ หนูคิดว่า ถ้าเป็นนักร้องจะต้องเป็นเหมือนแบบ Girl Generation เพราะว่าตอนนั้นหนู ชอบ Girl Generation มากค่ะ ชอบแบบสุดๆ แล้วตอนนั้น Girl Generation เพลงทุกเพลง เวทีทุกเวทีหนูดูหมด ซูยองค่ะ ชอบซูยองค่ะ รักซูยองที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็ยังรักอยู่นะคะ จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ จะไม่พูดไม่คุย คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็คือจริงๆหนูว่า12 ปีที่ผ่านมา อุปสรรคก็เยอะอยู่ค่ะแต่ว่าหนูว่ามันเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับหนูนะและทุกครั้งก็คือเวลามีอุปสรรคอยากจะถอยหรือว่าอยากจะท้ออย่างเงี้ยค่ะก็จะคิดถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกว่าตอนนี้เราแบบ เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแล้วเราสามารถดูแลเขาได้แล้วก็อยากจะ ดูแลต่อไปค่ะ EXO คือเพื่อนซื้อให้ค่ะ เหมือนแบบเขารู้ว่าหนูชอบแล้วเหมือนเขาก็พาหนูไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกหนูจะซื้อเองแต่คือเพื่อนซื้อให้ แล้วสุดท้ายก็คือเขาก็ไม่ได้เอาเงินหนูไปคือหนูให้เขาแล้วแต่เขาไม่เอา หนูลืมความรู้สึกนั้นแล้วค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นแค่ เวลาแบบแค่ 0.01 วินาทีคือหนูรู้สึกว่าหนูขึ้นไปแล้วหนูก็ลงมา คือช่วงเวลานั้นหนูรู้สึก สมองแล้วก็ หัวใจแล้วก็วิญญาณของหนูมันออกจากร่างไปแล้ว คือไม่รู้เลยค่ะว่าตัวเองทำอะไรอยู่คือจำได้แค่อย่างเดียวคือตอนที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ คือหนูไม่ได้รู้สึกว่ามีคนเต้นลายล้อมหนู <laughs> อะไรขนาดนี้นะแต่ตอนนั้นอะที่หนูรู้สึกได้ก็คือเสียงกรี๊ด แล้วก็แสงไฟในมืออะค่ะของทุกๆคน แบบแท่งไฟอย่างเงี้ยค่ะ คือณตอนนั้นหนูรู้สึกแบบโอ๊ยเราอยากมีแบบนี้บ้างจังอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะดีใจที่ ได้ร่วมรายการกับจือเทาเหล่าซือนะคะแล้วก็คือได้มาสนิทกันตอนหลังตอนที่แบบจบรายการแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ หนูว่าเขาเป็นพี่ชายที่ดีสำหรับหนูคนนึงก็คือแบบเวลาหนูมีเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเรื่องไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเป็น พี่ปรึกษาที่ดีมากๆคนนึง แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยติดต่อกันค่ะเพราะว่าเหมือนแต่ละคนก็ยุ่งงาน ตอนนั้นหนูรู้สึกว่า ตัวเองก็เจ๋งดีนะ <laughs> เก่งจัง เฮ้ยมันมีคนชอบเราเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนแบบ support เราเยอะจังคือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองมีชื่อเสียงขนาดนั้นนะคะแต่คือเหมือนแบบอัลบั้มนี้ปล่อยออกมาหนูเลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แย่ ตัวเองก็มีดีอยู่แล้วก็แถมยังมีแฟนคลับที่ชื่นชอบเสียงหนู เยอะมากมาย ดีใจค่ะตอนนั้นแล้วแบบคือณเวลานั้นน่ะ <coughs> หนูจำได้ว่าตอนนั้นหนูรู้สึกว่า พอแล้ว แบบทำตามความฝันสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่ทำตามความฝันสำเร็จคือไม่ใช่ว่า วันนี้เราจะดังได้ถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือหมายถึงว่าตอนที่หนูเข้าวงการบันเทิงตอนนั้นน่ะหนูก็เหมือนแบบบอกกับตัวเองอะค่ะว่า ขอให้ได้ทำอะไรบ้างถ้าทำสำเร็จหนูก็จะพอใจแล้ว อย่างแรกก็คือมีเพลงเป็นของตัวเองอย่างที่สองก็คือมีอัลบั้มเป็นของตัวเองอย่างที่สามก็คือมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง ใช่คือ หนูไม่ได้ต้องการว่าแบบเพลงของหนูต้อง worldwide ดังทั่วโลกหรือว่าคอนเสิร์ตของหนูจะต้องแบบเป็นหมื่นเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือแค่แบบเราทำสำเร็จมีคนที่ชื่นชอบมาดูเราอะไรเงี้ยหนูก็มีความสุขแล้วก็ดีใจมากแล้วค่ะก็เลยนะตอนนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าเออพอแล้ว กลับบ้าน <laughs> แต่ว่าเหมือนพอทำไปเรื่อยๆก็คือชอบจริงๆค่ะคือเหมือนแบบตอนนี้ การร้องเพลงดนตรีหนู คือขาดไม่ได้แล้วอะถ้าขาดไปหนูไม่รู้ว่า หนูจะอยู่ยังไง เพราะว่าหนูชอบตัวเองเวลาอยู่บนเวทีชอบตัวเองเวลาตัวเองร้องเพลง ชอบตัวเองตรงนั้นนะคะ ก็คือเหมือนปีนี้หนูกลับมาเมืองไทยจริงๆก็คือหนูอยากพักผ่อนยาวๆค่ะแต่เหมือนตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะอยากจะทำอะไรต่อแล้วเหมือนมีโอกาสได้รู้จักกับพี่ๆทั้ง3คนแล้วเหมือนพี่ๆเขาก็คอย support หนูตลอด แล้วเหมือนวันนั้นหนูเหมือนพูดขึ้นมาว่าจริงๆหนูก็อยากมีคอนเสิร์ตแบบอยากจัด fan con ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนพี่ๆเขาก็แบบลุย ไปค่ะเต็มที่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณสุดสัปดาห์ค่ะที่มาช่วย support ในครั้งนี้แล้วก็จริงๆแล้วแฟนคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือ ในเรื่องเนื้อเรื่องแล้วก็เพลงที่จะร้องหรือว่าความคิดแบบคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ หนูเป็นคนคิดแหละค่ะแต่ว่า หนูไม่ใช่ professional ไงค่ะหนูอาจจะแบบโยนสิ่งที่หนูอยากจะทำแล้วก็เหมือนให้พี่ๆ show director ที่เป็นมืออาชีพจริงๆมาช่วยคิดค่ะ คือจริงๆพอเรื่องที่หนูคิดไว้อะค่ะคอนเสิร์ตแฟนคอนเสิร์ตครั้งนี้คือหนูอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า ใน 12 ปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ หนูมีเรื่องราวมากมายที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้าย หรือว่าเจอกับเรื่องอะไรต่างๆหนูว่าเรื่องพวกเนี้ย เป็นเซอร์ไพรส์สำหรับหนูทุกอย่างหนูก็เลยคิดว่าเหมือนอยากจะบอกเล่าให้แฟนๆทุกคนฟัง เพื่อนๆพี่ๆคนใหม่ๆที่เพิ่งชื่นชอบหนูอาจจะแบบไม่ได้รู้จักตัวหนูขนาดนั้นนะคะก็อยากจะแบบบอกให้ทุกคนรู้ด้วยแล้วแบบรวมทั้งอัลบั้มที่3ของหนูก็ชื่ออัลบั้มก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ใช่ค่ะหนูก็เลยคิดว่าคอนเซปต์นี้มันเหมาะกับหนูแล้วก็สองก็คือหนูก็อยากจะบอกเล่าเรื่องของหนูให้ทุกคนฟังด้วย ที่ไม่ลืมเลยนะตอนนี้ก็คือ คอนเสิร์ตที่กวางโจวค่ะตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตของวงของหนู Rocket Girl แล้วเหมือนวันนั้นนะคะ Sunstar มาเยอะมากมีทั้ง Sunstar ไทยมาเลเซียสิงคโปร์ Sunstar จีนด้วยค่ะก็คือมากันเยอะมากๆแล้วเหมือนตอนนั้นหนูได้เห็นป้ายไฟแบบภาษาต่างๆคือหนูจำภาพ moment นั้นได้แค่ moment เดียวค่ะ เพราะว่าอันนั้นคือเหมือน ตราตรึงอยู่ในหัวใจค่ะ <laughs> ตราตรึงอยู่ในหัวใจหนูที่สุด ใช่ค่ะเพราะว่า มันเป็นครั้งแรก ที่หนูได้เห็น แล้วมันอยู่ในนั้นนะคะ อยู่ในหัวใจ จนถึงตอนนี้ค่ะหนูจะไม่ออกไปทานข้าวคนเดียว ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่มีคนทานข้าวเป็นเพื่อน หนูก็จะอยู่บ้าน อาจจะแบบทำของเล็กๆน้อยๆทาน หรือไม่ก็สั่งอาหารมาทานที่บ้านเอง เพราะว่าตอนที่เพิ่งไปจีนใหม่ๆอะค่ะ เหมือนอยากออกไปดูโลกไงค่ะ แล้วเหมือนตัวเองออกไปแล้วก็ไปนั่งทานข้าว แล้ว เหมือน ครั้ง 2-3 ครั้งนั้นที่แบบทุกครั้งที่ออกไปทานข้าวอะค่ะ คือคนรอบข้างอะค่ะ ไม่ก็จะแบบมีเพื่อนฝูง ไม่ก็จะแบบเป็นครอบครัว แล้วเหมือนหนูนั่งอยู่คนเดียว ทานข้าวอยู่คนเดียว คือสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าความสุข ของหนูที่สุดในกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็คือการได้ทานข้าว แล้วก็ได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับ ครอบครัว แต่คือเหมือนตอนนั้นไม่ได้อยู่กับครอบครัวไงคะ แล้วทุกครั้งที่เห็นหนูก็จะแบบ คิดถึงบ้านจังเลย คิดถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากจะคิดแบบนั้นค่ะ แต่คือหนูว่าวันเวลาจะ ทำให้คนเปลี่ยนแปลง คือเมื่อก่อนหนูก็ยังมีภาพแบบนั้นอยู่ แต่คือตอนนี้ณตอนนี้หนูรู้สึกว่าภาพนั้นมัน ค่อนข้างเลือนลางสำหรับหนู เพราะว่าเมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ ชอบให้ความหวังตัวเอง ชอบให้ความหวังกับโลกใบนี้ แต่ว่าเหมือนแบบ พอเจออะไรเยอะขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็จะกลัวว่าถ้าในอนาคตถ้าเรายังหวังแบบนี้อีก แต่ว่าเราทำไม่ได้ เราจะเป็นยังไง ก็คือกลัวตัวเอง ดิ่งนะคะ ก็เลยตอนนี้ไม่ค่อยกล้าคิดอนาคตว่าเราจะยังชอบและเรายังจะสามารถยืนอยู่บนเวทีได้อยู่ไหม แต่คือณตอนนี้ยังชอบแล้วก็ยังอยากจะอยู่ตรงนี้ต่อไป ณตอนนี้หนูอยากจะ เป็นนักร้องที่ดีก่อนค่ะ เพราะว่าหนูว่าจริงๆแล้ว ยังมีผู้คนมากมายที่ไม่รู้จักหนู ไม่เคยฟังเสียงเพลงของหนู อยากจะทำตรงนี้ให้มันดีก่อนนะคะ พอถึงจุดที่หนูว่าโอเคแล้วค่อยว่ากัน ว่าอยากจะทำอะไรต่อไป หนูขอแค่ให้คนที่ชื่นชอบหนูอะค่ะ เขามีความสุขในทุกๆวัน หนูเหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้เขารู้สึกอบอุ่น ก็โอเคละค่ะ น่าจะเป็น โมเมนต์ที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่า วัวดีใจที่วัวมีลูกแบบลือ ค่ะ แล้วก็ในอนาคตก็ยังจะคงตั้งใจทำเพลงแล้วก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตก็อยากจะมีคอนเสิร์ตให้มากขึ้น ได้พบปะกับแฟนๆ ได้เจอกับแฟนๆ มากขึ้นด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยนะคะ
只是对着游戏上瘾。